สรุปนะครับที่เช่ามาจากพี่ๆทางบ้านนะครับจาก FC นะ ก็มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวไปดูกันเลยนี่ นี่นะนี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่แบบนี้หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ อันนี้ เป็นหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับปีสองสองนะไต่ฮกกงนะครับนี่พิมพ์ใหญ่ด้วย แม่สภาพน่ารักนะครับ แล้วก็มีนี่แบบนี้ เป็นปีหนึ่งห้านะครับมีมีขี้ยุงด้วยแท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายเป็นนางปีหนึ่งห้านะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ แล้วก็มี องค์นี้ องค์นี้ดำดีองค์นี้ดำดีดำปิดปิดเลยนี่ดำดีนี่ เป็นไงสวยเลยองค์นี้สวยเลย ซื้อมาหลายหลายหลายร้อยนะองค์นี้ซื้อมาหลายร้อยนะ นี่นะ แล้วก็อันนี้ นี่นี่นี่เดี๋ยวส่องให้ดูเดี๋ยวส่องให้ดูนี่เต่าหลวงพ่อเงินนะครับ เต่าหลวงพ่อเงินนะเดี๋ยวส่องให้ดูเลย นี่ นี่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  หูยังอยู่นะนี่เป็นรูเลยนะมีรูด้วยเนี่ย นี่ หูเรียบปิ๊บเลยนี่นะ นี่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  นี่นี่นี่ นี่ ชัดไหมชัดไหม ชัดไหม นี่ นี่อันนี้เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะมีพี่ท่านหนึ่งจองไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งให้พี่เขานะ นี่ ส่อง นี่เป็นไง อืม ฟับฟับฟับนี่ อ่ะช้ำหน่อยนะครับช้ำหน่อยนะ แล้วก็องค์นี้ เป็นพระ สมเด็จนะครับหลังรูปเหมือนนี้นะหลวงพ่อทบนะครับ นี่เช่า FC มาก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่นะชุดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ